จริงๆอ่ะไม่กล้าทำมาหลายปีแล้วนะ เพราะว่าเราไปเห็นรีวิวที่มันแบบแปลกๆ มันคือวีเนียร์หรือเปล่า กับการกอฟันที่แบบเหลือฟันเราแหลมๆเราก็กลัว เห็นคนทำแล้วมันก็ดูแตกกับอีกแบบนึงก่อนหน้านี้เขาจะบอกว่าทำแล้วกลิ่นปากเหม็นมาก ตั้งแต่ตอนทำรอบแรกแล้วล่ะที่ทำเฉพาะฟันบน ทุกคนก็ทักหมดเลยเวลายิ้มหน้าเปลี่ยนรอยยิ้มสดใสขึ้น จนรอบล่าสุดมาทำฟันล่างเพิ่มเติม ก็ยิ่ง happy เข้าไปใหญ่เลยทำให้เราหัวเราะอ้าปากได้มากขึ้นเวลาร้องเพลงเวลาทำงานอะไรเงี้ยเราก็สามารถโชว์รอยยิ้มได้ครบทุกซี่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าการทำฟันเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเปลี่ยนไปขนาดนี้ แต่เปลี่ยนจริงๆ โดยปกติงานที่พี่ผู้ทำแบบพี่ผู้จะเน้นเรื่องการทำพิธีกรกับอ่านข่าวอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีการขยับปากที่เยอะ เวลามันเห็นในจอในกล้องมันดูดีขึ้นจริง ๆ การมองขาดของคุณหมอว่าแบบควรจะตัดเหงือกออกหน่อยนะคุณตอนแรกก็กลัวตัดทำไมอ่ะมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเลยแต่ปากมาเขาก็ใช้เลเซอร์เครื่องมือแบบเบามาก เจ็บแค่ฉีดยาชาทุกขั้นตอนที่ผู้มานะ ยาชาขั้นตอนแรกแล้วหลังจากนั้นก็คือหลับได้เลย ของชมพู่ที่ทำของที่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นระบบวีเนียร์ที่เป็นเซรามิกซึ่งวัสดุมันจะแข็งแรงแล้วมันจะดีมากมันจะไม่มีร่องเหลือที่จะให้เศษอาหารมันเข้าไปติด แล้วมันไม่ต้องมาเหลาฟันเราเยอะก็คือมันก็จะพอดีกับฟันเราเราจะไม่มีช่องที่แบบว่าทำให้เรามีกลิ่นปากในระหว่างวันอันนี้ซึ่งสบายใจอยากบอกทุกคนที่ลังเลนะมาทำเถอะค่ะโดยเฉพาะที่ Cosdent เนี่ยจะบอกว่าอุปกรณ์ดี การบริการดี การมองขาดที่แบบให้รูปแบบฟันของเราออกมาเป็นรอยยิ้มที่สวยใหม่จริงๆอ่ะอันนี้ดีมากๆ ไม่ต้องลังเลเลย ไม่ต้องเสียเนื้อฟันเยอะ ไม่มีปัญหาในอนาคตแน่นอนแล้ววัสดุค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็การให้บริการดีด้วย